ช่วงนี้พาทุกท่านปักหมุดมาติดตามสถานการณ์ข่าวในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิครับ ชาวนารับมือลมหนาวฝนหลงฤดู กระทบการเก็บเกี่ยว สนับสนุนข่าวโดยมิตซูชัยภูมิ พื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ลมหนาวเริ่มมาเยือนพร้อมด้วยลมพัดแรงในตอนกลางคืนทำให้ต้นข้าวที่ออกรวงใกล้เก็บเกี่ยวถูกลมพัดล้มระเนระนาด แถมเกิดฝนหลงฤดูตกหนัก เกษตรกรชาวนาที่เกี่ยวข้าวตากข้าวตามพื้นที่ต่างๆ ข้าวเปียกฝนมีความชื้นสูง ต้องเร่งย้ายข้าวหาที่ตากใหม่ก่อนข้าวจะแตกหน่อ จากความกดอากาศสูงที่แผ่จากประเทศจีนทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดลมหนาวพัดมาในระยะนี้ กระแสลมที่พัดแรงยังส่งผลทำให้ต้นข้าวของเกษตรกรที่เพาะปลูกไว้ถูกลมพัดล้มระเนระนาดได้รับความเสียหาย ซึ่งก็ต้องปล่อยให้ต้นข้าวล้มอย่างนี้ต่อไป เพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาต้นข้าวล้มได้จนกว่าจะเก็บเกี่ยว ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลให้ยากต่อการเก็บเกี่ยวและทำให้ได้ผลผลิตน้อยลงอีกด้วยขณะเดียวกันในหลายคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนหลงฤดูตกหนักเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่อำเภอเมืองและใกล้เคียงทำให้เกษตรกรชาวนาที่เกี่ยวข้าวและนำข้าวมาตากบริเวณลานกว้างพื้นที่ตามลานตากข้าวในหมู่บ้านถูกฝนตกใส่จนเปียกชื้นหากนำไปขายหรือเข้าร่วมโครงการรับจำนำจะถูกหักค่าความชื้นทำให้ได้ราคาไม่ดีหรือไม่รับซื้อไม่รับจำนำข้าวเปลือกเลยเกษตรกรต้องเก็บข้าวเปลือกที่ตากไว้หาสถานที่เพื่อเริ่มตากแดดใหม่อีกครั้ง นับเป็นความทุกข์ของเกษตรกรชาวนาในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งการทำนาในปีนี้ทั้งประสบกับปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง และฝนหลงฤดูที่ตกมากระหน่ำซ้ำเติมอีกครั้งทำให้ในช่วงนี้จะพบเห็นได้ว่าชาวนาจะเร่งนำข้าวเปลือกมาตากแดดทั้งตามพื้นที่เส้นทางถนนลาดยางภายในหมู่บ้านต่างๆตามลานกีฬาลานซีเมนต์ภายในวัดเป็นจำนวนมากครับ โดยข้าวเปลือกที่พบว่านำมาตากกันในช่วงนี้จะเป็นข้าวเหนียวและข้าวหอมมะลิ 105 เป็นส่วนใหญ่ครับ คุณพ่อด้วงอายุ 66 ปีเกษตรกร ชาวนาบ้านท่าว่า หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เป็นอีกหนึ่งผู้ที่มีข้าวเปลือกตากไว้ในลานวัด ข้าวเปลือกของคุณพ่อด้วงเป็นข้าวหอมมะลิ 105 ประมาณ 10 ตันเพิ่งตากได้ 2 แดดหรือ 2 วัน ตั้งใจจะเก็บใส่กระสอบภายในวันนี้ แต่กลับถูกฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ตอนเช้ามาดูข้าวเปลือกที่ตากไว้ภายในวัดอย่างดีที่นำพลาสติกมาคลุมไว้ในบางส่วนทำให้ไม่ได้รับความเสียหายจากน้ำฝนทั้งหมด แต่ถือว่าปีนี้ผลผลิตข้าวนาปีดีกว่าปีที่ผ่านมาที่ถูกน้ำท่วมเสียหายหนัก ได้ข้าวเปลือกเพียงครึ่งเดียว แต่ในปีนี้ได้ข้าวเต็มพื้นที่อย่าง 100% ครับ
นี่เป็นไงข้าวดีไหมพ่อ
สมควรครับ
พอสมควร
ครับ
มันดีกว่าปีที่แล้วไหมอ่ะ
หมดปีที่แล้วน้ำท่วมได้ครึ่งเดียว
อืม
ปีนี้ใครอยู่ได้เต็ม
อืม ได้กี่กระสอบปีนี้
ยังไม่ได้นับเลย
นที นิลกลัดข่าว PR ชัยภูมินิวส์รายงาน